สวัสดีครับทุกคนวันนี้มีคนขอโอมมาว่าอยากจะดูคู่พิเศษ คู่นี้น่าดูเหมือนกัน อยากรู้ไหมเป็นใคร นั่นก็คือคุณแทคภรัณยู versus กับศรีสุวรรณจรรยา มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าเฮ้ยอยากดูคู่นี้วิเคราะห์ให้ดูหน่อยดิโอเคได้จัดไปเหตุมันเกิดจากว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ย เขาเป็นคนที่แบบชอบไปร้องเรียน ชอบไปฟ้องศาลชอบเป็นแบบการฟ้องร้องกันในชั้นศาลอะไรเงี้ยฮะเขาเนี่ยไปฟ้องเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่พรรคก้าวไกลได้อันดับหนึ่งเนาะซึ่งจะเป็นพรรคที่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลนั่นแหละแล้วคุณแท็กเขาก็เลยไม่พอใจขึ้นมานะครับเขาก็เลยขึ้นโพสต์ใน Facebook กูอยากนั่งถ่ายรายการกับพี่ศรีจริงๆอยากจะลองสักยกมาเป็นไงชีวิตเป็นแบบไหนโตมายังไงตะบี้ตะบันฟ้องไปทั่วคอควายนะครับ ทุกคนน่าจะรู้ใช่ไหมคอควายเป็นอักษรย่อจากอะไรคนกดไลค์แม่งโคตรเยอะเลยประมาณ 20,000 นะครับบน Facebook นะครับอ่ะลองไปตามดูกันได้มันน่าจะมีที่มาจากโพสต์นี้ของคุณศรีสุวรรณนะฮะก็คือว่าพี่แท็กเนี่ยแชร์มาอีกรอบหนึ่งนะครับมาพี่อยากสุดมานี่ทักไปแล้วนะแชร์ไปทุกคนอยากจะคุยด้วยนะครับก็คือคุณศรีสุวรรณเนี่ยเขาน่าจะโพสต์สงสัยเอกป๊อกช่อไปร่วมวงสนทนาการตั้งรัฐบาลในนามพรรคอะไรในเมื่อตนไม่ใช่สมาชิกพรรคการเมืองใดและหมดสถานะผู้ช่วยหาเสียงแล้ว <laughs> มันมาจากโพสต์นี้เว้ยทุกคนเหมือนเป็นมีมนะคุณศรีสุวรรณเนี่ยก็เคยโดนใครหลายๆคนแบบเดินขึ้นไปซัดหลายรอบแล้วนะแล้วเขาใส่หน้ากากแบบปิดปากเป็นแบบเป็นรูปยักษ์ทีนี้มาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าถ้าสองคนนี้ต่อยกัน3ยกก็ได้ใส่ head guard เอาใส่ฟันยางนวม10 ออนก็ได้นะครับขึ้นไปชกกันเนี่ยมวยสากลก็ได้อะใครจะชนะ <laughs> จริงๆไม่ต้องวิเคราะห์แม่งแล้วก็ได้นะผมก็มองว่าคุณแท็กน่าชนะนะครับยกละ3 นาทีแต่ก็ไม่แน่ว่าศรีสุวรรณนี่เท่าที่ดูนี่เป็นนักสู้อยู่เหมือนกันกล้าชกกล้าต่อยนะแต่ผมก็มองว่าน่าจะสู้แทบหมายด้วยอายุที่เยอะกว่าแล้วเริ่มแก่แล้วด้วยคุณแท็กแม่งเก็บ3ยกเรียบแน่นอนเผลอยกแรกไปไม่รอดด้วยซ้ำนะครับต่อยด้วยพลังความแค้นหมัดนี้เพื่อชาติ ผมว่าชนะน็อกในยกแรกว่ะทุกคนน่าจะไม่เกิน2 นาทีแรกหมดสภาพแน่นอนครับคุณศรีสุวรรณก็ถ้าไฟนี้เกิดขึ้นจริงๆผมอยากไปดูข้างเวทีของจริงเลยว่ะ <laughs> อยากเห็นว่าถ้าต่อยกันนะ ถ้าว่างกูไปเลยเดี๋ยวบินไปเลยกูอยากดูจริงๆแต่คงไม่เกิดขึ้นแล้วครับน่าจะยากก็ไม่แน่ก็ลองดูต่อไปถือว่าขำๆยันเช้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้มาพูดคุยกันประมาณนี้นะครับทุกคนก็พิมพ์อย่างสร้างสรรค์คอมเมนต์แบบฮาๆเจ็บๆกัดๆคันๆได้เลยนะจัดมาให้ผมหน่อยครับอยากอ่านสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ